สวัสดีครับ มุมสังเวียนนะครับ มุมสังเวียนวันนี้มุมสังเวียนก็จะมาเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทในมวยไทย7สีที่จะขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 2 เมษายน 2560 เวลา 14:20 น.โดยประมาณนะครับ เริ่มเลยนะครับ มวยไทย7สีขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 2 เมษายน 2560 เวลา 14:20 น.คู่ที่1นะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่ 17 นะครับ ฝ่ายแดงชายชนะแป๋งกองปราบนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ ยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์พิกัด 120 ปอนด์ชายชนะนี่มา 120 ไม่ต้องลด ยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์ฝ่ายน้ำเงินนี่ก็มา 120 ปอนด์ไม่ต้องลดเท่าพิกัดพอดีนะครับคู่นี้เลทเปิดมาให้ฝ่ายน้ำเงินยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์ต่อ 5-4 วันนี้กระแสฝ่ายน้ำเงิน มาดีมากนะครับ มีขาใหญ่นี่เข้าฝ่ายน้ำเงินมีตัวเงินมาแทงฝ่ายน้ำเงิน ยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์เยอะนะครับกระแสแรงมากครับวันนี้ผมยังชอบไปที่มวยกระแสแรงอย่าง ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์จากวันนั้นที่วิเคราะห์ไว้ให้ฝ่ายแดงนะครับแต่วันนี้ มีกระแสและก็ตัวเงินมาแทงฝ่ายน้ำเงินยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์ค่อนข้างเยอะนะครับกระแสแรงมากวันนี้ผมก็เลย เปลี่ยนมวยชอบเป็นฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์นะครับเลทเปิดต่อ 5-4 คู่แรกผมชอบฝ่ายน้ำเงินครับเลทเปิดต่อ 5-4 ขยับมาดูคู่ที่2นะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 17 เหมือนเดิมนะครับพิกัด 120 ปอนด์ฝ่ายแดงสุภาพน้อยสจเปียกอุทัย ฝ่ายน้ำเงินนี่เพชรขวัญชัยจิตเมืองนนท์นะครับ ฝ่ายแดงเพชรสุภาพมา 120 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลด ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรขวัญชัยมา 120.5 ลดไป 0.5 นะครับวันนี้ เลทเปิดให้ฝ่ายน้ำเงินเพชรขวัญชัยจิตเมืองนนท์ต่อ 3-2 ยังไงผมก็ยังชอบไปที่เพชรขวัญชัยจิตเมืองนนท์ฝ่ายน้ำเงินนะครับมีเป็นมวยบู๊สู้ลุยแหลกอาวุธหนักหน่วงรุนแรงคู่ต่อสู้นี่ ถ้าไม่ทนทรหดจริงๆนี่ยอมง่ายๆครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรขวัญชัยจิตเมืองนนท์เลทเปิดต่อ 3-2 ครับ ขยับมาดูกันคู่ที่3นะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงลุงรัตพุ่มพันธ์ม่วง ฝ่ายน้ำเงินนี่แสงศักดาสิทธิ์เจเหมียวพิกัดต่อกัน2ปอนด์นะครับลุงรัตฝ่ายแดงต่อย147ส่วนแสงศักดาต่อย149ปอนด์นะครับลุงรัตต่อย147มา147พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับ ส่วนแสงศักดาสิทธิ์เจเหมียวต่อย149มา 150.1 ลดไป 0.1 นะครับคู่นี้ ฝ่ายน้ำเงินแสงศักดาเคยแพ้มานะครับ แต่ว่าได้เปรียบเรื่องส่วนสูงแต่วันนี้การเตรียมตัว แสงศักดาฝ่ายน้ำเงินค่อนข้างดีกว่านะครับเพราะว่า ลุงรัตฝ่ายแดงนี่ไม่มีรายการต่อยดึง มาเสริมกระทันหันส่วนฝ่ายน้ำเงินแสงศักดานี่มีรายการต่อยอยู่ที่ช่องนาวคือวันนี้นะครับดึงสลับมาต่อยรายการเป็นช่อง7แทนยังไงการเตรียมตัวของฝ่ายน้ำเงินแสงศักดาสิทธิ์เจ๊เหมียว มีความพร้อมมากกว่านะครับบวกกับได้เรื่องส่วนสูง สูงกว่า ความสดก็มีมากกว่าเนื่องจากอายุน้อยกว่าวันนี้ได้เปรียบครบวงจรนะครับแต่เรทเปิดให้ฝ่ายแดงรุ่งรัตน์ต่อ 11-8 นะครับวันนี้ผมให้ลองไปที่แสงศักดาสิทธิ์เจ๊เหมียวนะครับการเตรียมตัวความพร้อมมีเยอะกว่ามากกว่า ได้เปรียบเรื่องส่วนสูงแถมความสดหนุ่มกว่าด้วยครับวันนี้ได้เปรียบครบวงจรครับให้ลองไปที่ฝ่ายน้ำเงินแสงศักดาสิทธิ์เจ๊เหมียวครับเลทเปิดต่อฝ่ายแดงต่อ 11-8 นะครับผมคู่นี้ผมชอบให้ลองไปที่แสงศักดาสิทธิ์เจ๊เหมียวครับ ขยับมาดูกันที่คู่เอกนำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ธนูทองเกียรติเจริญชัยพิกัด122ปอนด์เป็นการป้องกันแชมป์122ปอนด์ของเวทีช่อง7สีนะครับ ซึ่งขุนศึกน้อยเป็นแชมป์อยู่วันนี้ขุนศึกมาสอบที่ 122.1 ลดไป 0.1 นะครับส่วนธนูทองฝ่ายน้ำเงินนี่มา122พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เคยพบกันมา1ครั้งที่เวทีอ้อมน้อยวันนั้นอาจจะน้ำหนักน้อยกว่านี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็นานมาแล้วประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับวันนั้นธนูทองชนะน็อกขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลนะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในพิกัด122ปอนด์ซึ่งขุนศึกน้อยเป็นแชมป์อยู่นะครับ สภาพส่วนสูง ได้เปรียบก็ต้องเป็นธนูทองนะครับสูงกว่าลอยกว่านิดหน่อยนะครับเรื่องความสดนี่ไม่แตกต่างกันมากนักนะครับเนื่องจากว่าฟอร์มนี่ค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ฝ่ายน้ำเงินธนูทองนี้อาจจะได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนิดหน่อยนะครับคู่นี้ค่อนข้างสูสีนะครับเป็นการป้องกันแชมป์คะแนนน่าจะออกมาเป็นยกนะครับ คู่นี้สูสีมากเลทเปิดมาใครต่อรองนะครับคู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับได้เปรียบเรื่องส่วนสูง เอาอาวุธลูกทำนี่คน ที่สูงกว่าลอยกว่าอาวุธลูกทำนี่น่าจะมีน้ำหนักเยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังชอบไปที่ ธนูทองเกียรติเจริญชัยครับ ส่วนสูง ได้เปรียบนะครับยังไง เล่นมวยตัวใหญ่นี่กลับบ้านภรรยาไม่ด่าแน่นอนนะครับวันนี้ ยังไงก็ธนูทองเกียรติเจริญชัยครับจะเบียดเอาชนะ ขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลแล้วก็ คว้าเข็มขัดรุ่น122ปอนด์มาครองได้แบบสนุกครับคู่นี้ค่อนข้างสูสีนะครับ ชอบไปที่ธนูทองเกียรติเจริญชัยฝ่ายน้ำเงินนะครับ สำหรับมวยที่ชอบนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายคู่2นะครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่17ชอบไปที่คู่2ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรขวัญชัยจิตเมืองนนท์แฟน เป็นแฟนของ ช่อง 7 ไปแล้วนะครับเป็นมวยชกสนุก สไตล์ดุดันถูกตลาดมากครับแฟนๆเยอะมาก ทำนิดทำหน่อยนี่ราคารอพุ่งไหลตลอดเลยนะครับ ผมก็เลยชอบไปที่เพชรขวัญชัยแฟนๆรอเชียร์เยอะครับน่าจะอาศัยพละกำลังที่ดีกว่าเหนือกว่า ลูกหนักลูกหน่วงนี่เดินบี้เดินบทคู่ต่อสู้ ความทนทรหดมีน้อยนี่ ยอมง่ายๆครับคู่นี้ มวยเด็ดมวยชอบของผมนะครับขอพูดว่าเป็นมวยชอบดีกว่าครับไม่พูดว่าเป็นมวยเด็ดมวยชอบของผมก็คือคู่ที่2ฝ่ายน้ำเงินเพชรขวัญชัยจิตเมืองนนท์เลทเปิดต่อ 3-2 ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับวันนี้การลงทุนในวันนี้ ตั้งอยู่บนความเสี่ยงยังไงก็ ลงทุนด้วยความระมัดระวังนิดนึงถ้าอยู่ตัวดีก็อย่าลืมบังไว้หน่อยถ้าอยู่ตัวไม่ดีก็ข้ามฟากเลยครับเอาตัวรอดเพราะว่าอะไรที่เราเห็นอาจจะไม่แน่นอนก็ได้เพราะฉะนั้นออกตัวดีที่สุดครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนในวันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ